คนบางคน ได้เจอแค่ครั้งหนึ่ง คำบางคำก็ดังในหัวใจ คำนั้นบอกว่าเขาใช่ ยังที่ยังหาเหตุผลไม่ได้เลย คนบางคน ไม่เหมือนฝันเท่าไร แต่รู้ไหม ยังไงก็ต้องเจอ
ทำอะไรของมึงเนี่ย อ้าว
เพียงแค
ก็อาจารย์มาไงกูก็ทำลายหลักฐานเนี่ย
่เธอ แค่นั้นเลย
นี่เป็นเลขากูเนี่ย
ที่ฉันต้องการอยู่
จะโดนจูบนิดจูบหน่อยเป็นไรวะ
มึงก่อนมึงยังขอให้กูเป็นแฟนมึงเลย
ต่อให้ย้อนวันเวลาสักกี่ครั้ง
กูจะจูบนิดจูบหน่อยมันจะเป็นไรวะ
มั่นใจนะว่าทุกครั้งต้องเป็นเธอ คนที่ฉันจะได้พบและรู้เลยเมื่อได้เจอ ว่าเธอคือคนนั้นที่ฉันรอ ไม่ต้องเหมือนคนที่มาจากในฝัน แค่เป็นเธอที่เหมือนเธอแค่นั้นพอ คนที่ยืนข้างๆฉันและพร้อมเดินด้วยกันต่อ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็นเธอ เธอถามคนแบบไหนที่ดีพอ คนนั้นต้องเป็น เธอ